สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้ผู้สุคนมาพอกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมเด้อจ้า สาวพิกุลสีผ้ามาตัดคะน้าเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวไปดูกันเลยเจบัวกำลังสิตัดเด้อจ้าไปค่ะ ได้ยังเนาะเจบัวจ้า
คะน้าอังกฤษ
ใบใหญ่คักเนาะเพ้อสุดยอด
<laughs> เออ เนี่ย
พี่บัวพี่บัวมึงต้นนี่นี่มาตัดเอาต้นนี้
อืมเอามันไว้ไปหาเอาไงๆเดี๋ยวค่อยกลับมา
นี่แหละใหญ่แล้ว
บอพี่กันหลายกว่าเอ้ย
เอาไปไปไป ตัดคะน้าเด้อจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวนั่งตัดให้พี่น้องเขาเมืองน้ำเนี่ย บ่ได้มาปลูกไว้ดอกจ้า
<laughs> หวยเอาทั้งแบบปาดมาแบบนี้
<laughs> คะน้าประเทศอังกฤษได้อจ้าพี่น้องจ้า ตัดจ้าตัด ปาดงามคักเนาะ
อืมงามจ้ะ
ทางข้างนะมันจะงามพี่บัว
อืม งามบ่
ตัดใส่ยามเจ้าเลยพี่บัวตัดใส่ยามใส่ยามใส่
เอามาถูสูงงามเอา
ข่อยสิ
มันสิตัดอย่างเดียว
เอาจะเอาใส่ได้อข่อยสิทายได้ปะเนี่ย
อืม โอ้ยเอาถุงมาน้อยโพดธนบาทนี่ <laughs>
บรรยากาศสุดยอดเลยจ้ะ สวยเหลือกได้อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้พี่น้องเขาเมืองน้ำเนี่ยจ้า
อืม
อาตัดจ้าตัด เจ๊ต่ำพุ่นนะพี่น้องเสียงกรอบกรึบกรึบ
อืม
อันสามีมาปลูกไว้จ้านี่
อืม
<laughs> เมืองจ้าโอ้เมืองเมืองเมืองอันนี้
ดูดูยอดนี่
อย่าไปเฝ้า
เอาสีมานี่มานี่ ดูดูยอดนี้มาเด้อจ้ามาตัดคะน้าอังกฤษเด้อจ้า มาปลูกไว้แต่ปีที่แล้วแล้ววันนี้มาเยี่ยมสวนอู้ตัดครึ่งเลยหากินอู้ยเหี่ย
สุดยอดเลยเนาะ
สวยมาก
เดี๋ยวโชว์พี่น้องเขาเนี่ยจ้าพุ่นนะ
สวยมาก
บรรยากาศก็สวยขนาดก็งามจ้ะพี่น้อง
อืมขนาด อืม เลือกเอาอันยอดยอดมันก่อน
แบบสีม่วงก็มีพี่บัวน่ะ
อ่อน
ต้นหนาเจ้าน่ะ
อ่อนขนาด อ่อนขนาดอุ๊ย <laughs> เอาเอาถุงมาทำไมล่ะ <laughs> มันเตรียมมือเลยนี่ กระสิบบ่ บ่มาแล้วเหรอ
ปอ
เออ
ฝุ่นฝุ่นทางฝุ่นนี่
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปเลือกเอาแต่ดอกมัน
อืม
นี่
นั่นมองสีม่วงหัน ทางหลังเจ้าหันนะ
ใส่ ยังดังเพื่อ
เอาไปผัดมันบ่ผัดน้ำมันหอย
แม่น ผัดน้ำมันหอย
นี่ดอกนี่
นั่น เห็นไหมเอาเอาเอา ที่ว่านี่สิเลือกเอาไปที่มันเป็นดอก แต่ว่าอันนั้นเอาไปเอาใบนั้นไปคั้น
ข่อยคือบ่เคยคิดพ้อปลานี่เอา อันนี้สุดยอดแล้ว
อืม
ต้นนี้เด้พี่บัวนี่ สีม่วงนี่
มันเป็นดอกไหม
เอาไปคัน
เอาไว้มันดอก เฮ้ยถูกเป้าไปงม มาทางมา
ทั้งหน้ากระไรว่าสัน ปื๊ดพี่บัวสุดยอดแล้ว ข่อยละสะออนคัก
เอาไว้มันเป็นดอกมั่ง อันใดใบมันงามเขาอย่างก็จะเอา
โอ้ยมังกุมนี่พี่บัว ดิวนี่ ทั้งหลังเจ้าหันเออ เจบัวก็ทำหน้าที่ตัดสาวพิกุลทำหน้าที่ถ่ายเนาะค่ะพี่น้องจ้าแบ่งงานแบ่งการกันเฮ็ดหูหนูบ่ได้ก็ได้ขนาดไปกินแทนพี่น้องงามงามสะออนบ่เจบัว
อ่อนบ่ได้ซื้อของฟรี
ผู้บ่าวมาปลูกไว้ให้บ่จ้า
เงี้ย หักดังโป๊ะดังโป๊ะเลย
พี่บัวนี่เจ้าบ่สะออนงานนี่บ่ นี่แม่
เอ๊ะ สะออนเอาไว้มันเป็นดอก <laughs> มันหลายอยู่เอ๊ะ
โอ้ย เอ้ยนี่ก็มันใหญ่พุ่นน่ะเดี๋ยวมันสิ
<laughs>
มันสิเศร้ากรอบ พี่น้องมานำกันกะโซกันเด้
โอ้ย เอาวะ
ปาด
เอาวะ
อะไร
เนี่ย
เอาโลดพี่บัวน่ะไปดูกอสีฟ้าเออกอสีม่วงดูดูมือหนูน่ะเดินตรงไปเลย
เออ
มันทำไมใหญ่อะไรขนาดนั้น
คุณละสั่งคนด้วยเนาะ
ไต่บ่ยายเอ้ย ป้าทางผีเมียงวิตะกอยไง
มีแต่อันใหญ่ๆอย่างวะ แต่ว่าเขาว่าเขาทำไมบ่เอาเพราะว่าเขาส่งไว้มันใหญ่
พี่บัวมาเก็บกลับเมืองไทยนำแน่เด้อ
ไป เอาไปทำไม อยู่เมืองไทยเนี่ยคือคือ
เอาไปกินแล้ว
เอออยู่เมืองไทยน่ะ เอามาเลือกเอาดอกมันดิ เพราะว่าเอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันกินบ่ทันเสียดาย เข้าใจ เนี่ยมันเลือกเอาดอกอ๋อนี่ดูดอกดอก
ปาด ไปจัดการลวกแม่ที่น่าบอกว่าเอาไปลวกแช่ช่องฟิตไว้พี่บัว
อืม
ไปกินยำมันบ่มี
อืม
นี่นี่นี่บ่หัวมันมึงมึง
อืมมันละหัวมันรู้
เออ ปาดแห่งแต่ยางต่อไปทางหน้าแห่งแต่มิตา
อืม
ก่อยใหญ่พี่น้องข่อยมาอยู่นี่ตั้งโดนแล้ว ข่อยก็แบบว่าฮู้ แนวกินมึงจ้ะ คะน้าจ้าคะน้าประเทศอังกฤษเด้อจ้าพี่น้องจ้า อยากกินน้ำสาวพิกุลบ่จ้า
เอาบ่นี่ดอกนี่
เอาโลดเอาตัดเอา
ฮะ
เอาบ่
เสียดายไหม
เอาเสียได้ก็อย่าเอาล่ะ
เอาดอกเอาอันนี้ซะ
มันงามเนาะ
อืมอืม
งามทุกอันเลยพี่บัว
เนี่ยเอาอันนี้เอาเอาที่เป็นชอมที่เอาไปลวก
เอาพอแล้ว มันก็ลวกแช่ช่องฟิตไว้ พี่บัวคันพ่อต้นเขียวๆงามๆต้นน้อยๆเอาจักต้นสองต้นหน่อยเด้อ เอาไปปลูกไว้เคียงหัวน่ะบ่ได้ปลูกหยังเลยข้างหัว
มันก็บ่พอแล้ววะต้นเขียวๆนี่ก็ได้
เอาพ่อขอพ่อ ไป
เบิ่งดู กระดอก
มีความรู้สึกจังใดแน่จ้า
โอ้ยดีใจแล้วได้กินคะน้าประเทศอังกฤษ
หลายบ่บอกพี่บอกน้องเขาเนี่ยค่ะ
หลายมากงามมากมีแต่ดอก
เจ้าตัดเอาอีหยังนั่นตัดเอาแต่ดอกมันบ่จ้า
ดอกมีแต่ดอกสวยๆจะเอาไปลวก
ไปจ้าไปไป
เบิ่งต้นนั้นเราตัดเอานะ เป็นสิบ
เมืองจ้าพี่น้อง มีแต่คะน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นปลาปลาเลยจ้าพี่น้องบรรยากาศก็สวยสวยเมืองเมฆค่ะ เมฆคือสวยงามมาก ไปจ้าพี่น้อง
โอ้ย ดู มันสิอดไว้เด้อมันสิอดได้เหรอ
นี่เมืองเมืองดอกนี่เจ้าเมืองดอกนี่
ดู ดู เออสร้างมันดอกนะ <laughs> พี่มาเอาดอกพี่
เฮ้ย ไปสำนีพี่บัวพอแล้วมันไม่มีที่ใส่แล้ว
เลือกเอาแต่ดอกมันวิ่ง
จ้าพี่น้องจ้าจังไดคลิปนี้สาวพิกุลขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า